ครับจุด FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นการลุ้นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในระหว่างแมนซิตี้เชลซีและลิเวอร์พูลครับ3ม้าเต็งที่บรรดาบอลพนันถูกกฎหมายที่อังกฤษ วิเคราะห์กันเอาไว้ว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกจะไม่หนีไปจาก 3 ทีมนี้นะครับรวมไปถึงมุมมองจากกูรูนักวิเคราะห์ต่างๆ ว่าสถานการณ์ตรงนี้พอผ่านมาถึงครึ่งทางแล้ว พวกเขามองกันอย่างไรบ้าง และรวมไปถึงการเจาะทุกมิติครับ ว่าทำไมณเวลานี้ หลายๆ คนถึงบอกว่าอาจจะเหลือแค่ 2 ม้าเต็งในการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้นะครับฟังกันจบอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First ถ้าชื่นชอบกันในเรื่องการวิเคราะห์วิจารณ์การจับประเด็นที่น่าสนใจแบบนี้ ช่วยกัน support Eka Channel กันอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ และขอบคุณ Suzuki
SUZUKI MEGA DEAL ดีลใหญ่ส่งท้ายปี ออกรถยนต์ซูซูกิวันนี้ รับข้อเสนอสุดยิ่งใหญ่แห่งปี เลือกรับดีลดีขับฟรีสูงสุด 150 วัน หรือเลือกรับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่าสูงสุดถึง 50,000 บาท พิเศษรับเพิ่มบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 3,000 บาท และบัตรชมภาพยนตร์ฟรี 2 ที่นั่ง เมื่อจองและรับรถวันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้น สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ
ไปเริ่มกันครับตอนนี้ ร้านพูลถูกกฎหมายที่อังกฤษทุกสำนักนักวิเคราะห์ commentator ผู้คร่ำหวอดของวงการฟุตบอลเมืองผู้ดีครับ ต่างมองว่า มันมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากครับที่ลู่วิ่งนะครับก่อนจะไปถึงเส้นชัย อาจจะเหลือแค่ ซิตี้กับลิเวอร์พูล2ทีมนี้เท่านั้น โดยที่พวกเขาไม่ได้มองทางด้านของเชลซีครับ มันเป็นเพราะอะไรครับสิ่งเหล่านี้คือประเด็นและเป็นมุมมองที่เกิดขึ้นที่ผมคัดแยกมาให้เนื้อเนื้อเน้นๆนะครับข้อแรกเลยครับคือเรือใบโชว์โหดและแสดงให้เห็นถึงมาตรฐานที่แข็งแกร่งและสูงลิบครับ ลิเวอร์พูล เสมอในเกมล่าสุดกับสเปอร์ แต่เป็นผลเสมอที่ยอมรับได้ครับ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับโอกาสของฝั่งสเปอร์กับการที่ร็อบโบ มาโดนใบแดง ผลเสมอของหงส์ในเกมกับสเปอร์ ผมเชื่อว่าเจนคล็อปโอเคกับมัน ยังมีเวลาอีกยาวครับเส้นทางอีกยาวไกลอีกตั้งครึ่งทางครับอีกหลายแต้มให้เก็บคะแนนให้ไล่ล่าคะแนนดังนั้น รักษาช่องว่างตรงนี้เอาไว้อย่าให้มันเกิน1 stroke ครับ ไม่งั้นเนี่ยอันตรายส่วนเชลซีครับตอนนี้ ร้านพูลถูกกฎหมายครับเริ่มที่จะมองเชลซีเปลี่ยนไปจากเดิมจากที่เคยเป็นจ่าฝูงเคยนำแต้มเท่าตอนนี้หล่นลงมาตามหลังซิตี้ไปแล้ว2 stroke ครับ แค่ 2 เกมล่าสุดมันเป็นเครื่องตอกย้ำว่าเอ๊ะเชลซีออกการเป๋หรือเปล่าเป็น 2 เกมที่คุณไม่ควรจะเสมอด้วยนะครับกับเอเวอร์ตันในสภาพทีมที่พิกลพิการแต่คุณดันเสมอเกมล่าสุดแม้ว่าวูฟจะเป็นทีมที่ดีแต่ถ้าคุณมองไปถึงการคว้าแชมป์เกมลักษณะแบบนี้มันไม่มีข้อแม้ครับมันต้องชนะสถานเดียว ในขณะที่ซิตี้ครับคุณจำได้ไหมว่าซิตี้ครั้งสุดท้ายที่ซิตี้เนี่ยแพ้ในลีกคือเมื่อไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอกย้อนกลับไปเลยครับในเกมที่พวกเขาแพ้ให้กับคริสตัลพาเลส เมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาแต่หลังจากนั้นครับซิตี้เข้าเกียร์ 5 หน้าเดินเต็มสูบใส่เต็มกราฟเร่งเต็มพลังแล้วก็คว้าชัยชนะในพรีเมียร์ลีก รวดเดียวครับตอนนี้8 นัดติดต่อกันแล้วครับกวาดเรียบเลยครับ24 คะแนน ในขณะที่เชลซีมีสะดุดลิเวอร์พูลก็มีสะดุดครับแต่ซิตี้ไม่สะดุดยอดย่าเลยครับวิ่งตรงอย่างเดียวสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกครับในหลายๆปีที่ผ่านมาซิตี้ยุคของเป๊ป เป็นซิตี้ที่โชว์ให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมพวกเขาทำได้บ่อยครับชนะติดๆกันแบบนี้บ่อยมากสะท้อนให้เห็นถึงมาตรฐานอย่างแท้จริง ซึ่งแน่นอนครับต้องให้เครดิตกับเป๊ปแล้วก็ทีมงานที่สร้างซิตี้ได้อย่างยอดเยี่ยมแบบนี้แม้ว่าที่ผ่านมาพวกเขาจะโดนวิจารณ์ว่าก็คุณมีตังค์ซื้อไงคุณทุ่มซื้อความสำเร็จมาไงแต่อย่าลืมนะครับต่อให้คุณมีเงินช็อปมากมายมหาศาลขนาดไหนก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำทีมประสบความสำเร็จเสมอไปนะครับ มันขึ้นอยู่กับโค้ชการจัดการการบริหารการวางแผนการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าครับ มันมีหลายทีมครับที่มีเงินลงทุนแบบ100 ล้าน แต่ตกชั้นอย่างฟูลแลมประมาณนี้มีบางทีมครับลงทุนไปแบบ2 3 4 5 ตลาด ร่วมๆ400 500 ล้านครับแต่ไม่ได้อะไรเลยอย่างเอเวอร์ตันนี่แหละฮะ มีเงิน แต่คุณใช้มันเป็นหรือเปล่า แต่ซิตี้เป็นแบบนั้น ข้อที่2ครับกูรูนักวิเคราะห์เริ่มเทคะแนนให้เรือใบสีฟ้ามากกว่าลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีครับ ก่อนหน้านี้มีกูรูหลายท่าน นะครับให้คะแนนเชลซีหลังจากที่ไปสอยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาหนึ่งในนั้นคือริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตปราการหลังคนเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเขาเคยเชื่อมั่นครับว่าเชลซีน่าจะต่อยอดความสำเร็จตัวเองได้ด้วยการคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับเพราะว่านี่คือช่วงเวลาที่ดีมากๆทูเคิลนักเตะ เม็ดเงินเสี่ยหมี การบริหารงานของเจมารีน่าทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะพร้อมแต่ทำไปทำมาครับ ริโอ เฟอร์ดินานด์เห็นซิตี้เล่นแข็งแกร่งแบบนั้นแรงดีไม่มีตก และเวลาเจอทีมใหญ่ด้วยกันทำผลงานได้ดีด้วยตอนนี้เปลี่ยนใจจากสีน้ำเงินมาเป็นสีฟ้าซะแล้วสำหรับริโอ เฟอร์ดินานด์ แล้วถ้าหากย้อนกลับไปสักประมาณปลายเดือนตุลาคม เราก็คงจะได้เสพ ทัศนะมุมมองของรอยคีนตำนานลูกหนังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชมี่การาเกอร์ อดีตปราการหลังคนสำคัญของลิเวอร์พูลรวมไปถึงล่าสุดเปริโอเฟอร์ดินานด์3คนเนี้ยที่เป็นกูรู big name ของ Sky Sport ต่างจิ้มไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างพร้อมเพรียงครับรวมไปถึงเจอร์เมนจีนัสจำกันได้ไหมฮะอดีตกองกลางของสเปอร์นี่ก็มีมุมมองคล้ายกับรอยคีนริโอเจมี่การาเกอร์ครับคุณภาพของเป๊ปและซิตี้ที่ทุกคนยอมรับว่าแข็งแกร่งทั่วแผ่น ดีไปหมดทั้งเกมรับแดนกลางและกองหน้า คว้าชัยชนะเหนือทีมอื่นๆที่อยู่ระดับล่างๆลงไปได้แบบง่ายดายและยังมีคุณสมบัติแชมป์ครับคือสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ตลอดเวลา เวลาเจอทีมใหญ่พวกเขาก็มีแต้ม นี่ก็ไม่แปลกครับที่ทำให้กูรูนักวิเคราะห์ต่างๆมองไปที่ซิตี้ครับ แต่เวลาเดียวกันครับก็มีกูรูบางคนที่บอกว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลเนี่ยประมาทไม่ได้แน่นอนครับลิเวอร์พูลยังเป็นทีมที่ดีอยู่แล้วครับแต่มันมีปัจจัยองค์ประกอบรอบด้านที่อาจจะเป็นรอง ซิตี้อยู่เหมือนกันครับปัจจัยประกอบรอบด้านนั้นคืออะไรเดี๋ยวว่ากันต่อในข้อต่อๆไปก็แล้วกันส่วนเชลซีตอนนี้ ทางกูรูบอกว่าโอ้โหโทมัสทูเคิลคุณทำแต้มหล่นไปเยอะมากเลยนะ จากที่เคยนำเขาหลายแต้มตอนนี้คุณต้องมาไล่ตามซิตี้ถึง6แต้ม2 stroke ครับนั่นหมายความว่าคุณพลาดไม่ได้แล้วนะครับคุณพลาดเสียแต้มอะไรอีกไม่ได้แล้วแล้วก็ต้องแช่งชักหักกระดูกให้ซิตี้สะดุดด้วยตรงนี้มันคืองานหนักสำหรับเชลซี ยังมีลุ้นสำหรับลิเวอร์พูลส่วนซิตี้ยังคงแข็งแกร่งต่อไป ข้อที่3ครับ การจัดการการบริหารงานที่ยอดเยี่ยมการจัดการที่ลงตัวซิตี้ดูเหลื่อมล้ำกว่าลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีหรือเปล่านั่นคือเครื่องหมายคำถามที่สื่ออังกฤษกูรูนักวิเคราะห์ต่างมองเอาไว้ตรงจุดนี้ครับ สังเกตไหมฮะในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยเป็นช่วงเดือนที่ สถานการณ์โควิดไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ ค่อนข้างจะเลวร้ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อังกฤษ นะไวรัสตัวใหม่เนี่ยโอ้โหเล่นงานแบบสะบักสะบอมเลยแล้วก็ลามไปสู่แคมป์ต่างๆมีแคมป์ของเลสเตอร์แคมป์สเปอร์แคมป์เชลซีแคมป์ลิเวอร์พูลก็โดนเชลซีเนี่ยมีผู้เล่นติดเชื้อครับบวกกับผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บรบกวนมันเลยทำให้เชลซีของทูเคิลในแต่ละนัดที่ส่งตัวผู้เล่นลงเล่นเนี่ยมีความสะบักสะบอมแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นครับ6นัดหลังสุดทั้งตัวเจ็บด้วยทั้งโควิดด้วยรวมกันเนี่ย6นัดหลังสุดเชลซีชนะได้แค่2เกมเท่านั้น ทำแต้มหล่นมากเกินไปโอกาสจะเบียดลุ้นแชมป์กับซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลเริ่มที่จะเลือนรางกว่าเดิมครับ ส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับ แรกๆเนี่ยเหมือนกับว่าไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของโควิด -19 แต่หลังๆครับมาแล้วครับ เฟอร์กิล ฟานไดค์ฟาบินโญ ติอาโก้ ยังมีตัวเจ็บด้วย ยังมีตัวป่วยเป็นไข้อย่างเฮนโดด้วยเริ่มที่จะ มีปัญหาภายในและเกมล่าสุดก็สะท้อนเลยว่าการขาดฟานไดค์ฟาบินโญเตียโก้พร้อมๆกันเนี่ย มันส่งผลในเรื่องของความลงตัวขนาดไหนแต่น่าสนใจไหมล่ะครับว่าทำไมในแคมป์เรือใบสีฟ้าถึงไม่มีในเรื่องของโควิด -19 ครับ มันน่าสนใจตรงนี้ครับนี่คือการตั้งเครื่องหมายคำถามของสื่ออังกฤษครับ ซึ่งพวกเขาก็ไปล้วงข้อมูลภายในมาว่า เป๊ป ทีมงานวางแผนล่วงหน้าแล้วว่าสถานการณ์โควิดเดี๋ยวก็จะกลับมา แล้วพวกเขาก็มีการเตรียมความพร้อมต่อปัจจัยและตัวแปรต่างๆจากสภาพแวดล้อมนะครับรายล้อมรอบด้านพวกเขาเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมทำการบ้านมาได้แบบครบมากโดยที่ไม่มีขาดตกบกพร่องเลยอย่างเช่นอะไรครับการฉีดวัคซีน ของทีมเรือใบสีฟ้าเห็นบอกว่าเป๊ปเนี่ยกำชับกำชาลูกทีมทุกคนครับว่าต้องป้องกันเชื้อโควิด -19 ให้ดีครับเพราะว่าถ้าหากใครตรวจพบเชื้อและผลเป็นบวกเนี่ยมันจะส่งผลกระทบและลามมาถึงสโมสร มันไม่ใช่แค่ว่าจะติดแค่คนเดียวครับมันอาจจะลามไปถึงคนอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆแล้วจะทำให้สโมสรเนี่ยเกิดปัญหาเสียทั้งเวลาเสียทั้งสุขภาพเสียทั้งผลการแข่งขันเสียในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับตรงนี้เขาบอกว่าเป๊ปเนี่ย ได้มีการประชุมทีมแล้วก็ขอความร่วมมือนักเตะภายในทีมนะครับว่าให้ทุกคนต้องฉีดวัคซีนแล้วพยายามป้องกันแล้วก็วางมาตรการที่มันปลอดภัยให้มากที่สุดครับเพื่อสโมสรเพื่อองค์กรและเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวด้วย ตรงนี้มันก็เลยทำให้แคมป์ของซิตี้ดูนิ่งขึ้นกว่าแคมป์อื่นๆครับตรงนี้แหละฮะมันคือการบริหารการจัดการที่ค่อนข้างดีมากๆของซิตี้เป็นสิ่งที่สื่อตั้งคำถามขึ้นมา ทีนี้มาถึงข้อที่4ครับคุณภาพของผู้เล่นเรือใบสีฟ้าอยู่ในระดับสูงครับทั้งตัวจริงและสำรองซึ่งแตกต่างไปจากลิเวอร์พูลและเชลซี อันนี้ก็ต้องยอมรับ ว่าลิเวอร์พูลกับเชลซีมีความแข็งแกร่งนะครับในเรื่องของคุณภาพเชิงลึก ตัวจริงสำรองเนี่ยไม่ได้เท่าเทียมหรือว่าทัดเทียมเหมือนซิตี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยชัดเลย11ตัวจริงแข็งแกร่งแน่นอน สำรองประมาณ 3-4 คนดูดีครับ ถ้าหากว่าไม่เจอกับอาการเจ็บเจอกับอาการป่วยอาการโควิด ลิเวอร์พูลเนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลย ส่วนเชลซีครับเราได้เห็นว่าเฮ้ยถ้ามันขาดหรือว่าหลุดไปจาก 2-3 คนเนี้ย มันจะมีผลไม่มีปัญหาครับอย่างเช่น เคสของกองเต้เมื่อไม่มีอันนี้มีผลครับโควาซิชเช่นกันมีผลแน่นอนครับหรือแม้กระทั่งตัวกองหน้าก็มีผลด้วยนะครับเพราะว่ามิดฟิลด์ตัวรุกอย่างเมสันเมาท์ฮาคีมซีเยคคริสเตียนพูลิซิชเนี่ย พวกเขาไม่ใช่กองหน้าประเภทโป้งปิดบัญชี มันมีความแตกต่างจากจุดนั้นครับส่วนซิตี้เนี่ย ซิตี้สามารถทดแทนกันได้ครับหากขาดใครไปสักคนครับไม่ได้มีผลกระทบอะไรครับตัวสำรองตัวอื่นสามารถทดแทนกันได้อย่างลงตัวและอีกสิ่งสำคัญครับที่ซิตี้ดูดีขึ้นมาในซีซั่นนี้ครับ ต้องยกเครดิตให้กับเป๊ปเลย คือเขาสามารถเรียกฟอร์มกลุ่มผู้เล่นที่ฟอร์มตก เหมือนจะหายไป เหมือนจะต่ำกว่ามาตรฐานกว่าเดิมครับให้กลับมาได้ เอาอย่างง่ายๆนะครับราฮิม สเตอร์ลิง คุณเคยได้ยินข่าวนะครับว่าเขาเองอาจจะโดนปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์หลังจากที่ฟอร์มแผ่วอย่างน่าใจหายครับแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ไปเปรยเหมือนกันว่าอยากย้ายด้วย แต่สุดท้ายแล้วครับเป๊ปไปตบหน้าตบตาทางสเตอร์ลิงครับแล้วก็ฟื้นสเตอร์ลิงมาได้สำเร็จ ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าทวงตัวจริงได้เรียบร้อยครับสำหรับสเตอร์ลิงแล้วฟอร์มดีด้วยนะครับ6นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกซัดไปถึง4ประตูแอสซิสต์อีก1ลูกครับแล้วก็มาทดแทนทางกรีลิชที่ดู drop ลงไป เหมือนกันครับบาร์นาโนซินวาเราคงได้เห็นแล้วว่าก่อนหน้านี้ ก่อนที่ฤดูกาลนี้จะเริ่มต้นขึ้นบาร์นาโนซินวาเนี่ยเกือบจะโดนปล่อยทีมครับซึ่งเป๊ปเองก็ยอมรับว่าลูกทีมไม่มีความสุขเท่าไหร่ครับกับการที่เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวโดน drop เดี๋ยวหายไปอะไรแบบนี้ครับไม่นานนักก็กลับมาทวงตัวจริงได้ซะงั้นและกลายเป็นนักเตะ special player ด้วยครับนักเตะพิเศษครับแบ่งเบาภาระในแดนกลางให้กับทางเควินเดอบรอยน์ได้เป็นอย่างดีซึ่งตอนนี้ยิงไปแล้ว7ประตูกับอีก2แอสซิสต์นี่คือสิ่งที่มันต้องยอมรับเลยว่าซิตี้เขาแข็งแกร่งมากทั้งตัวจริงและก็สำรองซึ่งตรงนี้ครับสื่ออังกฤษกูรูนักวิเคราะห์ต่างมองว่าซิตี้เนี่ยดูเหนือกว่า ลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีนะครับแล้วข้อที่5ครับสภาพทีมเหมือนจะเริ่มมีความเหลื่อมล้ำ เอาง่ายๆเลยครับในเวลาที่ซิตี้เนี่ยไม่มีปัญหาการบาดเจ็บไม่เจอเชื้อโควิดมาไม่ได้รับผลกระทบจากเชื้อโควิดครับแต่ลิเวอร์พูลเนี่ย เริ่มมีเรื่องโควิดเข้ามาเล่นงานขาดเสาหลักที่สำคัญอย่างฟานไดค์และก็ฟาบินโย คนคอยสกรีน ลูกอันตรายก่อนถึงเซนเตอร์แล้วเซนเตอร์คนที่เป็นหัวใจสำคัญที่เล่นได้นิ่งละเอียดรอบคอบอย่างฟานไดค์หายไปถือว่าส่งแรงกระแทกกลางลำอย่างจังเลยครับก็ต้องยอมรับว่าคุณภาพตัวจริงและสำรองของหงแดงมีช่องว่างของความแตกต่างมากกว่าแมนซิตี้ไม่อาจทดแทนกันได้แบบใกล้เคียงครับดูเวลาแค่ไร้ฟานไดค์อันนี้ก็เข้าใจแล้วว่ามันชัดเจนมากนอกจากนั้นแล้วนะครับเชนคล็อปต้องหาทางออกให้ดีด้วยนะครับถ้าหากว่า African of Nation ยังคงเตะตามปกติเหมือนเดิม นั่นหมายความว่า หงแดงจะไม่มีซาร่ามาเน่นาบิเกต้า3คนแล้วใครจะลงเล่นแทนครับส่วนซิตี้ ขาด ริยาดมาเรสที่ไปเตะให้กับแอลจีเรียคนเดียว แต่ริยาดมาเรสครับ ทางฝั่งเรือใบสีฟ้าทดแทนได้หมดครับ ส่วนเชลซีเองก็จะมีปัญหากับการที่ราเมนดี้ต้องไปรับใช้ชาติ เกปาอาริซาบาราก้าจะไหวหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมานะครับในช่วง12เกมแรก13เกมแรกเนี่ยเราก็ได้เห็นว่าเชลซีอยู่ได้เพราะความเหนียวหนึบ ของเอดูอาร์เมนดี้เป็นส่วนสำคัญเลย ตรงนี้ครับปัญหาใหญ่ของคล็อปและทูเคิลต้องจัดการให้ดีที่สุด ที่น่าห่วงที่สุดคือลิเวอร์พูลครับขาดซาร่ามาเน่นบีเกต้า3แกนสำคัญซึ่งไม่ว่าอย่างไรก็ดูเสียเปรียบซิตี้อยู่ดีครับตรงนี้มันก็เลยทำให้สื่ออังกฤษกูรูนักวิเคราะห์บอกว่า อย่าให้ African of Nation Cup เนี่ย ได้เตะตามกำหนดการเลยครับไม่งั้นเนี่ยลิเวอร์พูลก็ดูเหนื่อยแน่ๆข้อที่6ครับประสบการณ์ลุ้นแชมป์และการรับมือความกดดันตรงนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าซิตี้ทำได้ดีมากๆพวกเขามีผู้เล่นที่สามารถแบกรับความกดดันได้ดีบางครั้งช่วงท้ายเกมก็สามารถยิงประตูสำคัญได้และมักจะทำได้สม่ำเสมอครับลิเวอร์พูลก็เช่นกันครับถือว่าเป็นทีมที่แบกรับความกดดันได้ยอดเยี่ยมครับยิงประตูในช่วงจังหวะชี้เป็นชี้ตายได้อย่างเช่นในเกมกับวูฟตันเบรเลอร์สครับนี่แหละคือสิ่งที่ทีมไหนที่จะประสบความสำเร็จจำเป็นต้องมีติดตัวเอาไว้ แต่หลังๆเราไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้กับเชลซี เชลซีเริ่มฝืดครับเริ่มที่จะหาหนทางในการที่จะเอาชนะคู่แข่งได้ลำบากครับเพราะว่าตัวผู้เล่นบาดเจ็บด้วยบางคนฟอร์ม drop ด้วย มีผู้เล่นติดโควิดด้วยหลายสิ่งหลายอย่างครับก็เลยทำให้ตอนนี้เชลซีค่อยๆถดถอยลงมาจึงไม่น่าแปลกนะครับที่กูรูนักวิเคราะห์สื่ออังกฤษจะมองได้2ทางคือ 1. เลือกซิตี้ในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้และ 2. อาจจะเหลือแค่2ม้าเต็งที่จะลุ้นแชมป์คือซิตี้กับ ลิเวอร์พูลแม้ว่า เพิ่งจะผ่านมาแค่ครึ่งทางเท่านั้น นั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาครับใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ support Eka Channel อย่างต่อเนื่องเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ และขอบคุณ Suzuki Mega Deal ดีลใหญ่ส่งท้ายปีออกรถยนต์ Suzuki วันนี้รับข้อเสนอสุดยิ่งใหญ่แห่งปีเลือกรับดีลดีขับฟรีสูงสุด150วันหรือเลือกรับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่าสูงสุดถึง 50,000 บาทสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ใจมันเต้นแรง แบบที่ไม่เคยมาก่อนได้เจอกับเธอที่ไม่เหมือนใคร ใจมันเต้นแรง